ไม่มีขนมปังโชว์สิ ไม่มีขนมปังโชว์
ฉ่ำ original 2 ชิ้น 25สาขา65สาขาดีด้วยนะเนี่ย ไม่ใช่งวดนี้เหรอเนี่ย
เฮ้ยทันไหมเนี่ย
ยังไม่ได้ซื้อเลยเนี่ย
ทันไหมเนี่ย
ทันไหม
ไม่เป็นไรเราขายขนมปังรวยดีกว่า
ซื้อไหมซื้อไหมซื้อทันไหม
ซื้อทุกงวดยกเว้นงวดนี้
ฮะ
ปรากฏว่าออกงวดที่ไม่ได้ซื้อ
เนี่ยเขาอั้นด้วยนะเนี่ย65เพราะว่ามันเป็นพศใหม่
งวดที่แล้วก็อั้น
พศใหม่
ใช่ งวดที่แล้วก็อั้น
เรามาขออนุญาต ถ่ายทำ ขนมปังฉ่ำ
ขนมปังค่ะ
กับสาวสวย สาวสวยใจดี ทุกวันคนลุมเยอะมากเป
วันนี้วันสิ้นปีไง
็นขนมที่คนชอบทานมาก ย่าง3-4 คนนะ วันนี้เห็นคน ลูกน้องไม่อยู่ อยู่แต่เฒ่าแก่ ก็เลยแอบมาสัมภาษณ์
ลูกน้องกลับบ้านไปแล้ว
วันนี้เป็นวัน
ที่ 30ค่ะ
ส่วน 30
ใกล้จะสิ้นปีคนก็จะทยอยกลับบ้านกันเยอะไปเที่ยวกันเยอะเนาะเราก็มาเปิดชิวๆกัน
ใกล้จะสิ้นปี ใช่ เป็นของเราเองใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
เราขายแฟรนไชส์เองใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของสาขานี้เฉยๆค่ะ
อ๋อ
สั่งได้นะคะ
ทำเลเหมาะมากเลย
ทำเลเหมาะเลขสวยรวยทรัพย์
เลขสวยรวยทรัพย์จริงๆ
รวยทรัพย์
เลขนี้เนี่ยถูกหวยนะเนี่ย
6556
เลขโชค65รวยง่ายๆรวยทุกอย่าง
เลขร่ำรวย คนถ่ายก็สวยคนถ่ายวิดีโอก็สวยค่ะ
คนขายก็สวย ขอบคุณค่ะ <laughs> อ๋อเราซื้อเป็นแฟรนไชส์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่เป็นเจ้าของแฟรนไชส์ก็เป็นเพื่อนสนิทกันนี่แหละค่ะ
เป็นเพื่อนเราด้วย เห็นมาลง ถ่ายเยอะแยะเลย
ใช่
เพื่อนเยอะแยะ เพื่อนฝูงเยอะแยะ
เพื่อนเยอะ
ต้องใช้เวลาย่างหน่อยเนาะ
จริงๆไม่นานหรอกค่ะแต่ว่า ช่วงนี้ลูกค้ายังไม่ค่อยเจอถ้าช่วงเดินเยอะๆก็เปิดไฟแรงไง อันนี้ไฟอ่อยๆไว้
อ่อยๆไว้มันอร่อยนะ มันเป็นคาราเมลเนาะ
ย่างโชว์ เป็นเนยค่ะ
เป็นเนย
เป็นเนย เป็นเนยสด
เนยสด แล้ว เป็น อยู่ได้นานไหม
ถ้าย่างแล้วก็อยู่ได้ประมาณ2 วันค่ะ
2 วันถ้าย่างเสร็จแล้ว
เพราะว่าเราผลิตสดๆไง
อ๋อ
ขนมปังใหม่สด
แต่ถ้าฉ่ำเนยมาเนี่ยยังไม่ย่างเนี่ยอยู่ได้นานไหม
เก็บได้ประมาณ3-4 วัน
3-4 วัน ไม่ต้องแช่ฟรีซ
เหมือน ไม่ต้องค่ะขนมปังทุกชนิดถ้าแช่ฟรีซมันจะกระด้าง
ค่ะ
ไม่อร่อย
เก็บไว้ได้3-4 วัน
ใช่แล้วค่ะ
ที่นี่ยอดปังมากเลย
ปีหน้าเราจะขายวันยอดขายวันละหมื่นเลยเนาะ
วันละหมื่นนะคะ
วันละหมื่นเลยค่ะ
วันละหมื่นชิ้นค่ะ
วันละหมื่น 10,000 บาทพอ
หมื่นชิ้น
หมื่นชิ้นเลยเนาะ
ชิ้นหนึ่งก็13 บาท
ใช่ไม่แพง
ก็แสนกว่า
อร่อยและไม่แพงแสนกว่าเลยใช่ไหม เอางั้นเลยใช่ไหมหนูขายไม่หยุดเลย
<laughs> ใช่ ที่บอกว่าทีนี้พอขายดีมากบอกว่าเหนื่อยหนีลูกค้าก่อน
ปิดหนีเลย ปิดหนี
ส่วนมากนะถ้าขายดีหนีก่อนต้องหนี
เมื่อวานวัฟเฟิลอ่ะปิดหนีเลยขายไม่ไหวแล้ว
เออเออเออ
ขายดีเมื่อวาน
เห็นขายจน อืม
ใช่ไอ้ร้านน้องร้านหมูย่างก็มาช่วยขายขนมปังแทน
เออ เออ
แล้วหนูขายวัฟเฟิลไงเพราะเมื่อวานไม่มีเด็กช่วย
เพราะว่าลูกน้องไม่อยู่
ใช่
อ๋อ
ปิดหนีเลย
เออเออ ก็เพิ่มก็ทำหลายอย่าง
ใช่ค่ะเราต้องทำหลายๆอย่างเงินจะได้เข้าหลายๆทาง
อืม ใช่ค่ะ แม่ค้าใจดี
ทำหลายๆทางเลย
มีเบอร์ติดต่อด้วย เบอร์นี้จะเป็นเบอร์แฟรนไชส์ใช่ไหม
เป็นเบอร์แฟรนไชส์ค่ะโทรสอบถามข้อมูลรายละเอียดได้เลย
อ๋อ อย่างนี้ต่างจังหวัดยังไม่มีเนาะ
เยอะเลยค่ะต่างจังหวัด
เยอะเหรอคะ
ส่วนมากจะเป็นโซนตะวันตกกับภาคราชบุรีกาญจนบุรีนครปฐมเพชรบุรีประจวบ
อืม อืม
จะเยอะแล้วค่ะ เพราะว่าแฟรนไชส์มันก่อกำเนิดมาจากราชบุรี
ยัง อ๋อ ต้นกำเนิดอยู่ลาดลี
ใช่เพราะเจ้าของแฟรนไชส์ก็เป็นคนราชบุรีไง
อ๋อ อ๋อ
หนูก็เป็นคนราชบุรี
อ๋อ ลูกชายก็ไปบวชที่วัดเกาะสารพระที่ราชบุรี
อืม
ไปอยู่เดือนหนึ่งมั้ง
เดือนหนึ่งบวชอยู่ใช่ไหมตอนเนี้ย
ไม่สึกมาแล้ว
อ๋อสึกมาแล้ว
เลือกไปที่ลาดลี
น่าอยู่นะราชบุรีเมืองน่าอยู่
เออ
เมืองคนสวย
เขาบอก เขาบอกว่าเมืองสวย
น่าอยู่ค่ะ
สถานที่พักผ่อนเยอะ
อากาศดี
อากาศดีเหมือน คนต่างชาติไปอยู่เยอะนะ
ไม่ค่อยมีค่ะไม่ค่อยมี
เลอ
ไม่ค่อยมีถ้าราชบุรีไม่ค่อยมีคนต่างชาติ
อ๋อ อืม ร้านเรานี่อยู่โซนซีนะคะ
โซนซีค่ะ
โซนซี ขอบคุณน้องคนสวยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณคุณพี่คนสวยเช่นกันนะคะ
ค่ะ ลงทุนเยอะไหมเนี่ย
ไม่เยอะค่ะ20,000ก็เปิดได้แล้วค่ะ
20,000ก็เปิดได้นะคะ
ใช่มี20,000เปิดได้เลย
เนี่ยเราแนะนำให้คนไปซื้อแฟรนไชส์เราได้ตังค์ไหมเนี่ย
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ตังค์ได้บุญอย่างเดียว
ใช่ได้บุญ
ได้บุญ
ได้สร้างอาชีพให้กับคนไทยด้วยกัน
เออเยี่ยมยอดใจบุญ ถึงว่าขายดี ได้ล็อกดีด้วย เพราะว่าใจบุญนี่เอ
ใช่ค่ะ
ง
บุญสุนทาน
เออ ขอบคุณนะคะ
บุญหนุนนำแล้วต้องบอกว่าบุญหนุนนำ
บุญหนุนนำจริงๆขอบคุณค่ะ
บุญหนุนนำ ค่ะ